สวัสดีครับท่านวิทยากรนะครับผู้บริหารแล้วก็ผู้เข้าร่วม เสวนาทุกท่านนะครับก็วันนี้ก็ ก่อนที่เราจะเริ่มนะครับกิจกรรมเรื่องของการเสวนานะครับก็อยากจะขออนุญาตเรียนเชิญนะครับดร.สิทธิโชคตั้งภัสสรเรืองนะครับรองผู้อำนวยการศูนย์พันธุวิศวกรรมและเทคโนโลยีชีวภาพแห่งชาตินะครับขึ้นมากล่าวเปิดงานเสวนาในวันนี้นะครับขอบคุณครับ
ก็แน่นอนว่าปัญญาประดิษฐ์นะครับ ปัจจุบันก็มีส่วนเข้ามาในชีวิตประจำวันเรามากขึ้นนะครับ รวมทั้ง ด้านเกษตรกรรมนะครับ การผลิตพืชในโรงเรือนอัจฉริยะนะครับ เรามีการใช้ เทคโนโลยีเหล่านี้ในการ เพิ่มผลผลิตลดต้นทุนลดแรงงานนะครับ เพื่อให้ได้มีประสิทธิภาพทางการเกษตรที่ดีขึ้นนะครับ แล้วก็ ในวันบ่ายวันนี้นะครับ เราได้เกียรติรับเกียรติจากวิทยากรที่มีคุณภาพมากๆเลยนะครับ จากทางวิชาการนะครับ ทางอาจารย์ธีรสิทธิ์จากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ แล้วก็ ทาง ซี อี โอ จากบริษัท Civic นะครับ Agrotech แล้วก็ ซี อี โอ จากบริษัท Speedy Assist นะครับ แล้วก็อาจารย์ ธีระนะครับ เป็นนักวิจัยจาก เน็กเทค แล้วก็ทางอาจารย์สุริยันนะครับ จากนักวิจัยจาก Biotech นะครับ ซึ่งจะหัวข้อสัมมนาช่วงบ่ายนี้ก็จะมี ความหลากหลายนะครับ แล้วก็ความลึกในแต่ละหัวข้อ เป็นที่น่าสนใจอย่างยิ่งนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ แล้วก็ขอให้ทุกท่านได้รับความรู้แล้วก็มีการแลกเปลี่ยนนะครับ ความคิดแล้วก็สอบถามปัญหาทางวิชาการได้อย่างเต็มที่เลยนะครับครับ ก็ขอเปิดงานเลยครับ สวัสดีครับ